เรากำลังจะย้อนรอยไปดูปีที่การเมืองเปลี่ยนขั้ว ตลาดทุนนี่คือคลั่งแบบสุดๆ แล้วก็ความก้าวหน้าของ AI ที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนโลกไปเลย
เรื่องราวของปีที่วุ่นวายขนาดนี้เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 5 องก์หลักๆ ด้วยกันนะครับ ไล่ไปตั้งแต่การเริ่มต้นยุคใหม่ ไปจนถึงคลื่นช็อกสงครามภาษีฤดูร้อนของ AI รอยร้าวที่เริ่มโผล่ขึ้นมาในระบบ และบทสรุปสุดท้ายที่มันยังไม่จบดีนะสิครับ
เอาละครับ มาเริ่มกันที่องก์แรกเลย การเริ่มต้นของยุคใหม่ ช่วงเดือนมกราถึงกุมภานี่แหละครับ ที่การเมืองกับ AI มาเจอกัน แล้วก็จุดชนวนความผันผวนให้กับทั้งปีเลย
โอ้โห ปีนี้เปิดมาก็ร้อนแรงเลยครับ ทรัมป์เพิ่งจะสาบานตนเข้ารับตำแหน่งปุ๊บ ก็สร้างเรื่องฮือฮาทันทีเลยด้วยการตั้งกระทรวงใหม่ที่ชื่อแหวกแนวมาก ชื่อว่า DOGE ย่อมาจาก Department of Government Efficiency แล้วก็ดึงตัวอีลอน มัสก์มาดูแลซะด้วย ไม่พอแค่นั้นนะ ยังประกาศโปรเจกต์ AI ยักษ์ใหญ่ที่ชื่อ Stargate มูลค่าตั้ง 5 แสนล้านดอลลาร์ ตลาดหุ้นก็พุ่งทำสถิติใหม่สิครับ รออะไร แต่ความสุขอยู่ไม่นานครับ รอยร้าวแรกก็มาเลย หุ้น NVIDIA ดิ่งไป 17%ทันทีที่จีนเปิดตัว AI โมเดลคู่แข่ง แล้วก็ตามมาด้วยการเปิดฉากสงครามการค้ารอบใหม่ในเดือนกุมภา
เอ๊ะแล้วทำไมตลาดถึงตกใจขนาดนั้นล่ะ คือเรื่องนี้มันน่าสนใจมากครับ มันทำให้คนกลับมาพูดถึงทฤษฎีที่เรียกว่า Jevons Paradox หรือปรากฏการณ์ Jevons คือพูดง่ายๆเลยนะครับ ทฤษฎีนี้บอกว่า พอเทคโนโลยีทำให้เราใช้ของบางอย่างได้คุ้มค่าขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ย เรากลับจะใช้มันเยอะขึ้นครับ ไม่ใช่น้อยลง พอจีนเปิดตัว AI ที่ถูกกว่าปุ๊บ นักลงทุนก็เลยเริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ย แล้วที่ทุ่มเงินมหาศาลพัฒนา AI กันอยู่เนี่ย มันจะคุ้มจริงเหรอ
และในขณะที่ทุกคนยังงงๆกับเรื่อง AI อยู่นะครับ คลื่นช็อกลูกต่อไปก็ซัดเข้ามาเลย คราวนี้เป็นเรื่องสงครามการค้าเต็มๆครับ
คือวันที่ 2 เมษาเนี่ย ทรัมป์ประกาศสิ่งที่เขาเรียกว่า Liberation Day หรือวันแห่งการปลดปล่อย ซึ่งเอาเข้าจริงมันคือแผนขึ้นภาษีแบบมโหฬารเลยครับ ครอบคลุมเกือบทุกประเทศทั่วโลก คือมันไม่ใช่แค่การขึ้นภาษีธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนการโยนระเบิดลงมากลางวงเศรษฐกิจโลกเลย แบบไม่มีใครได้ทันตั้งตัว
แล้วผลที่ตามมาน่ะแหละครับ โอ้โห ทันทีและรุนแรงมาก ดัชนี S&P 500 นี่คือร่วงหลุดลงไปเกือบ 10%ในเวลาแค่ 2 วันทำงานเองนะ กลายเป็นสัปดาห์ที่ตลาดหุ้นย่ำแย่ที่สุดนับตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดเลย แต่แล้วเรื่องก็พลิกอีกครับ พลิกเร็วพอๆกับตอนที่มันลงเลย ในโพสต์บน Truth Social ของทรัมป์เองเนี่ยเขาประกาศหยุดการขึ้นภาษีชั่วคราว 90 วัน แล้วก็ลดอัตราภาษีตอบโต้ลงเหลือแค่ 10%มีผลทันทีเลย คือเหมือนกับว่าจู่ๆก็เหยียบเบรกเอียด แล้วเปลี่ยนเกียร์เลย แล้วดูภาพนี้สิครับ นี่คือความผันผวนระดับสุดยอดของจริง ดัชนี NASDAQ ดีดกลับขึ้นมาทีเดียว 12%ภายในวันเดียวนะครับ นี่การพุ่งขึ้นที่แรงที่สุดนับตั้งแต่วิกฤตการเงินปี 2008 เลยนะ คือจากที่ร่วงหนักเป็นประวัติการณ์กลายมาเป็นการฟื้นตัวครั้งประวัติการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาไม่กี่วันเอง
เอาละครับ พอเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ สปอตไลท์ก็ย้ายจากเรื่องการเมืองไปที่โลกเทคโนโลยีเต็มๆ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าร้อนแรงที่สุดของปีเลยก็ว่าได้
ซัมเมอร์ปีนี้คือมีแต่เรื่องใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยครับ เราได้เห็นตำนานอย่างวอร์เรน บัฟเฟตประกาศเกษียณตัวเอง อีลอน มัสก์ก็ลาออกจากตำแหน่งในรัฐบาล เทสลาก็เปิดตัวบริการแท็กซี่ไร้คนขับที่รอคอยกันมานาน แล้วก็ไฮไลท์สำคัญที่สุดเลย NVIDIA ครับ กลายเป็นบริษัทแรกในประวัติศาสตร์ ที่มีมูลค่าตลาดทะลุ 4 ล้านล้านดอลลาร์ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ
แต่พอเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงเท่านั้นแหละครับ ความมั่นใจที่เต็มเปี่ยมในช่วงซัมเมอร์เนี่ย มันเริ่มมีรอยร้าวให้เห็นแล้ว แล้วระบบทั้งหมดก็กำลังจะเจอกับแรงกดดันแบบหนักหน่วงเลย
ถ้าจะให้ดูภาพความคลั่งไคล้ของปีนี้ให้ชัดๆ เนี่ย ต้องดูที่หุ้น NVIDIA เลยครับ มันคือรถไฟเหาะของจริงเลยนะ เปิดปีมาร่วงไป 17%พอเดือนกรกฎาพุ่งทะลุ 4 ล้านล้านดอลลาร์ แล้วที่มันเหลือเชื่อกว่านั้นคือ เดือนตุลาทะลุ 5 ล้านล้านดอลลาร์ไปอีก เป็นอะไรที่ผันผวนแบบสุดขั้วจริงๆ
คำถามคือ แล้วอะไรมันขับเคลื่อนเรื่องทั้งหมดนี้ มันมีดีลใหญ่ดีลหนึ่งในเดือนกันยาครับ ที่ NVIDIA ประกาศว่าจะลงทุนใน OpenAI สูงถึง 1 แสนล้านดอลลาร์ แล้ว OpenAI ก็จะเอาเงินก้อนนั้นแหละกลับมาซื้อชิปของ NVIDIA ต่อ เรื่องนี้มันเลยทำให้เกิดคำถามตัวโตๆขึ้นมาเลยว่า ตกลงแล้วนี่คือการเติบโตจริง ๆ หรือมันเป็นแค่อุตสาหกรรม AI ที่กำลังปั๊มเงินหมุนกันเองในระบบเฉยๆ
แล้วแรงกดดันมันไม่ได้มีแค่ในตลาดหุ้นนะครับ คือมันลามไปทุกที่เลย รัฐบาลก็shutdown ไปตั้ง 43 วัน ประธานาธิบดีก็ไปปลดบอร์ดของธนาคารกลางสหรัฐ ตลาดคริปโตก็เจอ flash crash แบบดิ่งเหว คือมันเหมือนกับว่าทุกระบบมันกำลังตึงเปรี๊ยะ จนใกล้จะขาดแล้ว
และทั้งหมดนั่นก็นำเรามาสู่ช่วงสุดท้ายของปี 2025 ครับ เป็นช่วงที่ยังหาบทสรุปที่ชัดเจนไม่ได้เลย คือปีนี้มันไม่ได้จบลงแบบ Happy Ending นะครับ แต่มันเป็นการปูทางไปสู่ความขัดแย้งระลอกใหม่ ที่เดิมพันสูงกว่าเดิมอีก
พอรัฐบาลกลับมาเปิดทำการได้เนี่ยเราก็เริ่มเห็นผลกระทบทางเศรษฐกิจของจริงเป็นครั้งแรกเลยครับ ตัวเลขอัตราการว่างงานเดือนพฤศจิกายนพุ่งไปที่ 4.6%เลยนะ ซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ปี 2021 นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากเลยว่า รากฐานเศรษฐกิจจริง ๆ แล้วมันเปราะบางกว่าภาพในตลาดหุ้นเยอะเลย
ในขณะเดียวกันนะครับ สนามรบ AI ก็มีเรื่องให้ลุ้นกันอีกแล้ว คือ Google เปิดตัว Gemini 3 ซึ่งมันทรงพลังมากซะจนคนบอกว่านี่แหละจบทุกข้อถกเถียงแล้วว่าใครคือผู้นำตัวจริง
หุ้น Google ก็พุ่งทำสถิติใหม่ไปเลยสิครับ ส่วนทางฝั่ง OpenAI เนี่ย มีรายงานหลุดออกมาว่าถึงกับต้องประกาศ Code Red หรือภาวะฉุกเฉินภายในบริษัทกันเลยทีเดียว ใช่ครับ มีข่าวลือว่าใน memo ที่ส่งถึงพนักงานเนี่ยแซม อัลต์แมน CEO ของ OpenAI ถึงกับยอมรับตรงๆเลยว่า นี่คือช่วงเวลาแห่งวิกฤตสำหรับ ChatGPT จากที่เคยเป็นราชา AI อยู่ดีๆ ตอนนี้กลายเป็นฝ่ายที่ต้องตั้งรับซะแล้ว
แล้วเรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ เพื่อการปิดท้ายปีแบบให้มันสุดๆ ไปเลย ก็เกิดสงครามครั้งใหญ่ในวงการสื่อขึ้นอีก เริ่มจาก Netflix ยื่นข้อเสนอจะซื้อ Warner Bros. Discovery แต่ยังไม่ทันไร Paramount ก็โดดเข้ามาแจมด้วยข้อเสนอเงินสดที่สูงกว่า แล้วก็ยังไม่พอ ยังเพิ่มเดิมพันเข้าไปอีก โดยได้มหาเศรษฐีอย่างแลร์รี่ เอลิสันมาช่วยค้ำประกันเงินให้อีก นี่คือการสู้กันของยักษ์ใหญ่จริง ๆ
และแล้วก็จบปี 2025 ไปแบบนี้ครับ 1 ปีที่ตลาดหุ้นเหวี่ยงไปมาสุดๆ AI ก็ปฏิวัติตัวเองไปอีกขั้น การเมืองก็วุ่นวายไม่แพ้กัน ทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้แค่ข้อเดียวจริง ๆ ครับ แล้วปี 2026 ล่ะ อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป